มอเตอร์ทรีเวียสวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชม Neta V-II รุ่นปรับโฉม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุด ภายนอกด้านหน้าเปลี่ยนกันชนใหม่ ดูทันสมัยและลงตัวขึ้น ด้านล่างของกันชนเป็นพื้นสีดำดูสปอร์ต ตกแต่งด้วยโครเมียม ทั้งบนครีบช่องรับลม และมีแถบโครเมียมที่ด้านล่างของกันชนหน้าด้วยครับ โคมไฟหน้ายังคงเป็นแบบเดิมโปรเจคเตอร์ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และมีไฟ daytime ด้านบนของกระจกหน้ามีชุดกล้องสำหรับระบบความปลอดภัยต่างๆ และมีช่อง USB สำหรับต่อกล้องบันทึกความเคลื่อนไหว ด้านข้างปรับใหม่เล็กน้อย โดยเพิ่มคิ้วโครเมียมที่ด้านล่างของตัวรถ ล้อแม็กลายเดิมแบบรมดำ พร้อมยางขนาด 185 55 R16 กับดิสเบรก 4 ล้อ ที่ซุ้มล้อหน้ามีโคมไฟเลี้ยวเหมือนรุ่นเดิม ส่วนช่องชาร์จไฟอยู่ที่ฝั่งซ้ายบริเวณซุ้มล้อหน้า รองรับทั้งแบบ AC และ DC มีไฟบอกสถานะการชาร์จอยู่ที่กลางคอนโซลหน้าตรงกลาง มองผ่านกระจกหน้าเข้าไปได้ครับ ด้านท้ายเป็นไฮไลท์ของการปรับโฉมของรุ่นนี้ เพราะว่ามีการเปลี่ยนใหม่ยกชุด ตั้งแต่ไฟท้ายใหม่ ทรงแบนยาวต่อเนื่องตลอดความกว้างของตัวรถ และเปลี่ยนประตูบานท้ายใหม่ มีที่ปัดน้ำฝนและไล่ฝ้า และเปลี่ยนกันชนท้ายใหม่ มีคิ้วโครเมียมด้านล่าง ทั้งประตูบานท้ายและกันชนท้ายใหม่ มีเส้นสายที่ต่อเนื่องกัน บนหลังคามีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เหมือนรุ่นเดิม จากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ทำให้มุมมองด้านหลังดูสวยงามลงตัวกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนครับ ภายนอกโดยรวมดูดีกว่ารุ่นเดิมพอสมควรครับ ดูทันสมัยดูน่าขับมากขึ้น มิติตัวรถก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากนัก มีความยาวประมาณ 4 เมตร กว้าง 1.7 เมตร และสูง 1.54 เมตร ฐานล้อก็น่าจะเท่าเดิมครับที่ 2,420 มิลลิเมตร ภายในคันที่ถ่ายทำเป็นสีดำล้วนแบบที่ชอบ แต่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่นเดิมมากนัก เข้าออกสะดวกด้วยกุญแจ smart key ทรงกลมน่ารักเหมือนเดิม มีฟังก์ชัน Write and Go กดปุ่มบนที่เปิดประตูฝั่งผู้ขับเพื่อปลดล็อก รถก็พร้อมจะขับทันที มาตรวัดทรงเดิมขนาด 12 นิ้ว แสดงผลแบบดิจิตอลมีความสว่างคมชัด พวงมาลัยทรงล้ำแบบ 2 ก้านมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายคุม cruise control แบบ Adaptive ฝั่งขวาคุมหน้าจอคอนโซลกลาง จอที่กลางคอนโซลเป็นแบบสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว ลองเล่นดูแล้วก็สั่งงานได้รวดเร็วลื่นไหลดีครับ รองรับเมนูภาษาไทยด้วย รวมการสั่งงานระบบต่างๆ ไว้ที่หน้าจอ เช่นการเปิดปิดไฟหน้า ระบบปรับอากาศ คันที่ถ่ายทำเฟิร์มแวร์ของหน้าจอยังไม่ได้รับการอัปเดตแบบเต็มระบบนะครับ ใต้จอมีแท่นชาร์จไร้สาย ช่อง USB-A และช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์ แล้วก็มีช่องใส่ของได้อีกเล็กน้อย บนเพดานมีไฟอ่านแผนที่ LED ที่บังแดดมีกระจกเงาบานใหญ่ทั้งสองฝั่งครับ รูปทรงของเบาะนั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมทั้งแผงข้างประตูยังคงเหมือนรุ่นเดิม สวิตช์ที่แผงประตูฝั่งผู้ขับ มีครบทั้งการควบคุมกระจกมองข้าง กระจกข้าง การล็อกและปลดล็อกรถ เบาะคู่หน้าปรับสูงต่ำได้ ตรงกลางมีคอนโซลแบบ 2 ชั้น มีที่เท้าแขนแบบมีฝาปิด เบาะหลังมีช่อง USB-A ให้ 1 ช่อง กับช่องวางของขนาดเล็ก ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุ 335 ลิตร พนักพิงเบาะหลังเป็นแบบพับลงทั้งชิ้น เมื่อพับลงแล้วจะเพิ่มพื้นที่เป็น 552 ลิตร Neta V-II รุ่นปรับโฉม จะเปิดตัวประกาศราคาพร้อมรับจอง ใน Bangkok International Motor Show ช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนนี้ครับ